วิธีสร้างล้านแรกจากการออกกล้องนะครับ วันนี้โอป้าจะมาแชร์เทคนิคนะครับที่โอป้าทำเงินล้านแรกนะครับจากการออกกล้องนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าหลายคนนะครับติดในเรื่องของเงินลงทุน หรืออาจจะมีเงินลงทุนน้อยนะครับในเรื่องของการอยากจะสร้างธุรกิจบางอย่างบนออนไลน์ สิ่งหนึ่งนะครับที่โอป้าแนะนำก็คือการทำ personal branding ครับสร้างตัวตนในออนไลน์ โดยการออกกล้องครับไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือวิดีโอนะครับโดยโอป้าอีสานเนี่ยเริ่มจากการไลฟ์สดเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับแล้วมีคนดู 6,000 คน มีคนแชร์ประมาณ 5,000 นะครับโอป้าก็ยังตกใจเลยนะครับว่าเฮ้ยทำไมมีคนดูเยอะจังเลยวะวันนั้นก็ไลฟ์สดภาษาอีสานไปนะครับก็พูดเรื่องราวชีวิตให้แง่มุมให้ mindset ไป ปรากฏว่าวันนั้นนะครับโหนอนไม่หลับเลยจนถึงตี 5นะครับมีคนแบบแชท inbox มาขอบคุณมากมายครับโอป้าก็เลยค้นพบครับว่าเฮ้ยการออกกล้องเนี่ยมันทำให้เราเป็น inspire คนขนาดนั้นได้เลยเหรอวะนะครับตอนนั้นก็ยังไม่ได้เรียน NLP นะครับจนถึงแบบในวันนั้นก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเกิดว่าเรื่องเราของเราเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้คนได้งั้นเราออกกล้องดีกว่า เรามาไลฟ์สดดีกว่าให้คนฟังนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เพิ่งหัดไลฟ์สดใหม่ๆนะครับ สิ่งที่โอป้าทำนะครับก็คือไลฟ์สดต่อเนื่องนะปัจจุบันนี้ก็เป็นพันวันแล้วครับที่โอป้าไลฟ์สดนะครับแล้วก็ทำวิดีโอมากกว่าพันวิดีโอครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำสิ่งนี้มาต่อเนื่องเป็นปีนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยรายได้โอป้ามาจากไหนมาจากการที่โอป้าออกกล้องคุณรู้ไหมครับว่าการออกกล้องหรือสร้างตัวตนให้อะไร ข้อหนึ่งครับคนที่เขาฟังคุณนะเขาได้รับประโยชน์อะไรบางอย่าง อันที่สองครับโอป้าเปลี่ยนชีวิตพวกเขานะครับโดยการเปลี่ยนความคิดจากสิ่งที่โอป้าเนี่ยอาจจะเผชิญปัญหานั้นมาก่อนนะครับแล้วโอป้าก็ตระหนักรู้นะครับแล้วก็ให้แง่คิดกับพวกเขาไปนะครับพอเขาเอาไปลงมือทำเขาได้ผลเขาก็มาแชร์ให้เราฟังนะครับนู่นนี่นั่น แล้วสิ่งนี้ก็ทำให้เขาบอกต่อกันเยอะแยะมากมาย ซึ่งตอนนี้โอป้าก็มีนักเรียนทั้งจากในและต่างประเทศนะครับมากกว่า 13 ประเทศที่มาเรียนกับโอป้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยมันเกิดการบอกต่อเกิดการบอกต่อนี่แหละครับการทำธุรกิจโดยที่แบบใช้เงินน้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอป้าเอาหน้าออกกล้องนะครับเป็นหลักเลยนะครับเพราะฉะนั้นโอป้าเริ่มจากการไลฟ์สดก่อนนะครับพอเริ่มทำไลฟ์สดนะครับคล่องก็มาฝึกทำวิดีโอเพิ่มนะครับการทำวิดีโอเพิ่มนะครับหลายคนอาจจะไม่มั่นใจถูกไหมครับในการออกกล้องเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างล้านแรกโดยที่คุณแบบไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลย คุณเอาตัวเองออกกล้องก่อนเชื่อโอป้านะครับโอป้าทำสิ่งนี้มาต่อเนื่อง และอีกอย่างเนี่ยสิ่งที่เราทำต่อเนื่องจากการออกกล้องน่ะสิ่งต่อมานะครับทำให้คนเนี่ย trust เราก็คือเชื่อเรา พอเวลาเราแบบเขาเชื่อเรานะครับ มันก็ทำให้เขาเนี่ยไม่มีเหตุผลในการซื้อโอเคไหมไม่มีเหตุผลมีแต่อารมณ์ในการซื้อคือฉันชอบคุณ ฉันก็เลยอยากซื้อกับคุณ แค่นั้นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่คุณจะไปซื้อกุ้งแห้งนะครับ หรือปลาหมึกหรือของทะเลกับบังฮาซัน คุณก็แบบแหมถ้าจะซื้อโลตัสซื้อบิ๊กซีมันก็มีหมดถูกไหมไอ้ที่เป็นของทะเลแห้ง แต่คุณทำไมซื้อกับบัง คุณชอบบังยังไงแค่นั้นเองครับคุณแค่ชอบคนคนนี้คุณชอบร้านค้านี้ คุณชอบโลโก้นี้ เหมือนสมมติว่าถ้ามีหลุยกับชาแนลอะแต่คุณชอบแต่หลุยคุณไม่ได้ชอบชาแนลคุณก็จะหลุยหลุยหลุยเงี้ยนี่เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นความชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราสามารถสร้างความเชื่อบางอย่างเขาก็จะชอบเราโดยไม่มีเหตุผล เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะเป็นต่อในเรื่องของราคาครับไม่ว่าราคามันจะสูงจะต่ำจะแพงหรือราคาเท่าไหร่เขาจะไม่สนใจ เพราะเขาอยากจะใกล้ชิดกับคุณเขาอยากจะคุยกับคุณเขาอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณ อย่างเช่นเวลาคุณไลฟ์สดเขาอยากจะมาสวัสดีค่ะ นะครับเวลาคุณทำวิดีโออ่ะฉันมาแล้วค่ะอ่ะฉันดูคอมเมนต์แล้วนะเขาก็อยากจะมาคอมเมนต์ให้เราถูกไหมครับนั่นก็คือการสนับสนุนหลักเพราะฉะนั้นการออกกล้องนะคะเป็น เทรนด์ของปี 2021 เลยนะครับที่เรียกว่าทรงอิทธิพลมากๆถ้าคุณออกกล้องก่อนนะครับและออกกล้องเร็วนะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยสร้างเงินล้านแรกได้แน่นอนครับเพราะโอป้าใช้การออกกล้องนะครับในการที่สร้างตัวเองและสร้างรายได้ครั้งแรกที่โอป้าออกกล้องนะครับแล้วก็มาเปิดคอร์สออนไลน์เนี่ยโหโอป้าก็ได้ครึ่งแสนเลยนะครับจากคุณต้องคิดดูนะไม่ได้มี mentor แล้วก็แบบไปทำคอร์สออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ได้เงินครึ่งแสนมาแบบอันแรกเลยทำแบบงงๆเลยนะครับนะครับมันก็มาจากการออกกล้องถูกไหมครับแล้วก็โอป้าไม่ได้แบบมีฉากสวยงามสอนอะไรเลยนะครับก็นั่งไลฟ์อยู่เตียงแล้วก็สอนเนี่ยครับเห็นไหมก็ยังทำเงินครึ่งแสนได้เลยนะครับจากครั้งแรกนะคะได้เป็นการทดลองทำนะครับ <laughs> ใครบอกให้ใครที่แบบเรียนคอร์สแรกก็อาจจะหัวเราะอ้าวทดลองทำเหรอป้าคอร์สแรกใช่ครับ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคอร์สต่อมาครับเราก็พัฒนาให้มันดีขึ้นเห็นไหมครับโอป้าก็ใช้ฉากแบบเดิมๆอ่ะมันไม่เกี่ยวเลยว่าฉากโอป้ามันจะสวยไม่สวยโอป้าก็ทำแบบนั้นมาตลอดรวมถึงเสื้อผ้าที่ใส่เพราะฉะนั้นนะครับคุณแค่มั่นใจว่าสิ่งที่คุณมีอ่ะมันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นมันเป็นคุณค่าที่ดีกับผู้อื่นมันพาคนอื่นน่ะเปลี่ยนผลลัพธ์จาก A ไป B หรือเปลี่ยนจากคนที่เขาไม่มีเงินมามีเงินเพราะอย่างโอป้าเนี่ยก็กลายเป็นต้นแบบให้กับคนครับในเรื่องของการเงินและโอป้าเคยเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนนะโอป้าเอาจุดเนี้ยมาเป็นจุดขายครับในการสร้างตัวตนเพราะโอป้าเคยทำมนุษย์เงินเดือนแล้วคนที่เขาตามเราเขาเห็นเราตั้งแต่ทำมนุษย์เงินเดือนไงจนถึงเราลาออกจนถึงเรามีอิสรภาพทางการเงินเนี้ยแล้วโอป้าเองก็เป็นคนที่ไลฟ์สดแบบด้วยความจริงมาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่สมัยตอนที่เราไลฟ์สดใช่ไหมเราบอกเขาว่าเราเป็นหนี้เราเริ่มปลดหนี้เราดีขึ้นจนถึงเรามีอิสรภาพนี่เล่าให้เขาฟังหมดเลยเป็น step พี่ดูสิครับเป็นคนที่เปิดเผยมากๆในเรื่องของการสอนหน้าเพจเนี้ย เขาจะไม่รักเราได้ยังไงเขาจะไม่เชื่อเราได้ยังไงในเมื่อเขาเห็นเราตั้งแต่วันที่เราติดลบเลยอะติดลบเป็นล้านเลยอะจนถึงวันที่เราแบบโอ้โหมีติดบวกเป็นล้านเลยอะนั่นก็คือการออกกล้องครับมันทำให้คนเชื่อคุณแล้วก็รักคุณอันนี้คือเป็นสิ่งที่โอป้าอยากจะแนะนำให้คุณเอามาออกกล้องนะคะเพราะฉะนั้นแค่มั่นใจถ้าคุณมีมือถือนะครับไม่จะเก่าจะใหม่ใช้ได้หมดครับเพราะตอนที่โอป้าฝึกนะครับมือถือโน้ต2ของโอป้าเนี่ย ตรงหน้าจอกล้องหน้าครับมันจะแตกนะครับตรงปลายกล้องเพราะฉะนั้นตอนสมัยก่อนเวลาไลฟ์สดกับทำวิดีโอเนี่ยไอ้ตรงข้างล่างกล้องเนี่ยมันจะเป็นฟุ้งๆขาวๆจริงๆไม่ใช่แสงนะครับหน้าจอแตกครับ <laughs> แล้วก็กล้องมันอาจจะมีสัดส่วนที่ไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะโอป้าไม่ได้มีตังค์ซื้อขาตั้งกล้องเพราะฉะนั้นใครที่จะสร้างตัวตนแล้วติดในเรื่องขาตั้งกล้องหรือกล้องไม่ดีตัดปัญหานั้นออกไปครับโอป้าก็ไม่มีขาตั้งกล้องแล้วก็ไม่มีไฟไลฟ์สดนะครับเมื่อก่อนเวลาไลฟ์สดเนี่ยหน้าก็จะเป็นสีฟ้าๆถูกไหมครับแต่เราใช้ไฟซัมซุงครับเนื่องจากแต่ก่อนทำงานซัมซุงเนาะคุณเคยเห็นไหมป้ายไฟซัมซุงที่อยู่ตามร้านมือถือไงก็เราเป็นหัวหน้านะเราก็เอาป้ายนั้นแหละกลับบ้านนะครับ <laughs> แล้วก็เอาไฟนั้นแหละมาไลฟ์สดเนี่ยเราก็สร้างตัวตนแบบ real ๆนะครับคือ real มากนะครับต้องใช้คำว่า real มากบางวันนั่งอยู่เตียงบางวันใส่ชุดต่อยมวยแล้วก็ไลฟ์สดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างตัวตนแบบนี้เคล็ดลับของมันก็คือขายความจริงขายความ real เพราะฉะนั้นโอป้าเองก็ขายความ real ในเรื่องของภาษาที่ใช้ในเรื่องของความคิดโอป้าหรือในเรื่องจริงที่โอป้าเป็นทั้งเรื่องการเงินนะครับเรื่องการงานเรื่องการทำเป้าหมายการไปเรียนคือทุกคนที่ฟังเพจโอป้าเขาจะรู้เส้นทางหมดเลยว่าโอป้า เริ่มจากจุดไหนไต่มาจากไงนะครับจนแต่ละคนเขาจำเรื่องราวได้หมดเลยเห็นไหมแล้วเวลาแบบพูดซ้ำกี่ครั้งเขาก็จะจำได้นั่นแหละครับการสร้างตัวตนมันส่งอิทธิพลได้มากมายจนวันนี้โอป้าก็มีแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะสร้างล้านแรกได้ง่ายครับเอาตัวเองมาออกกล้องหาเหตุผลให้ตัวเองออกกล้องเช่นเฮ้ยถ้าฉันออกกล้องได้เงินออกกล้องรวยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็หาเหตุผลออกมาถ้าบางอย่างที่คุณทำนะครับ แล้วมันมีผลลัพธ์ทำมันนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นผลลัพธ์กลางอากาศครับที่คุณสามารถที่จะแบบทำเงินล้านง่ายๆยุคนี้เป็นยุคที่คนรวยที่สุดจากการออกกล้องและนี่คือเคล็ดลับของโอปป้าอิสาน MasterCoachNLP ฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับสวัสดีครับ